ตกตัวเท่าไหร่ครับ150อันนี้หมูยออุบลนะ โอเคครับ หมูแดดเดียวไข่ตำลาวตำไทยครับ
ชื่อไม่เห็น
ครับไก่ย่างเขาสวนกวางมาแล้วครับ ของแท้ครับของแท้ โอ้ครับ
เด็กนักเรียนมันชอบร้องเพลงไอ้ของ
สอง
กูคงเคยได้ยินมาของแท้แท้แท้แน่ว่าอะไรอ่ะ
เคยดี
เพลงของพวกไหน
หนึ่ง ยกข้าวเหนียวก็ได้หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ปลาเต็มกะละมังเลย
ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ร้านอาหารเจ๊แดงครับอยู่ สุดยอดของส้มตำครับ สัก20-30 เมนู <laughs> โอ้มีทุกอย่างครับก็มีขายนี่ไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ อันนี้ก็หมดละ มีหมูยออุบลสั่งอยู่ครับก็ อะไรแดดเดียวหมูแดดเดียวมีไข่มีเรียกว่าส้มตำ20-30 เมนูจริงๆครับอันนี้ไก่ย่างเขาสวนกวางเป็นไก่
หมูจริงๆ
ในตำนานก็อร่อยอร่อยมากครับผมเคยกินอยู่ก็รสชาติดีครับออกเชิงแบบกึ่งแห้งกึ่งน้ำ เดี๋ยวหากิน ไก่ก็ไม่แก่นะครับอุ้ยร้อนอุ้ยออกมาใหม่ๆ ไม่ได้กินตั้งไหนมันร้อนโพด <laughs> วางกันมานะครับลองตอนนี้คนก็เต็มร้านครับวันนี้วันที่21 สิงหาคม 7ครับก็ นึกถึงส้มตำตำสมนะครับ20-30 เมนูต้องมาที่นี่ครับเจ๊แดงอยู่ดอนหวาย พอเข้ามาลงมิตรภาพลงมาปุ๊บสัก200 เมตรอยู่ซ้ายมือ ติดตลอ ครับ นี่ก็มาพาพี่น้องสมาชิกเองแวะมากินข้าวกัน ประมาณบ่าย 2 <laughs> ครับสวัสดีเป็นตั้งใจครับสวัสดีครับนี่ครับอีกคนนึงครับคนสวยครับหนึ่งยาโมครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายคนทิ้งไปครับ